สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีมื้อนี้บาโบอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์พี่น้องอยู่ในเขตของตำบลเวียงสะ บาโบจะเดินทางไปตำบลบ้านสองในเขตพื้นที่ของ อำเภอเวียงสะคือเก่าพี่น้องบาโบจะเดินทางไปอยู่ที่วัดเนาะพี่น้องเนาะวัดอ่า วัดลังสิตอีหยังเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวบาโบจะเบิ่งพิกัดอีกทีนึงแล้วก็จะเดินทางไป อ่าเบิ่งเวียกเบิ่งงานแล้วก็ไปซ่อมเซอร์วิสหลังการขายเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เดินทางหมู่บ้านนี้ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่บนถนนคอนกรีตจะมุ่งหน้าไปถนนใหญ่อีกทีนึง บาโบจะบันทึกภาพบรรยากาศที่ตัวเองได้ไปและก็ที่ตัวเองได้เห็นให้พี่น้องได้เห็นนำบาโบ ในช่วงระยะการเดินทางพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเลยกันแล้วกัน บรรยากาศดีหลายๆสำหรับคลิปนี้บาโบก็ถือว่า บันทึกอยู่ในช่วงมือวันที่ เศร้าหาเนาะพี่น้องเนาะเศร้าหาของเดือนสามนั่นเองเดือนสามนี่เดือนเอียงเนาะ เดือนสามนี่เป็นเดือนมีนาพี่น้องพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เป็น สะพานข้ามทางรถไฟพี่น้องเอ๋ย จากจุดที่บาวโบนี่ อยู่นี่ครับพี่น้องครับห่างจากตัวอำเภอเวียงสะสามกิโลเมตรเท่านั้นเอง บาวโบจะเดินทางไปที่ตำบลบ้านสอง อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต้องยอมรับว่าถนนหนทางเมืองไทยดีทุกเส้นทางนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่บาวโบได้เห็นที่บาวโบได้ผ่าน ว้าว เดี๋ยวจะไปกระรับรถสักก่อนพี่น้องเอ๋ยนี่นะจะเป็นเขตของอำเภอเมือง เวียงสะ ว้าวพี่น้องเอ๋ยสะอาดสะอาด ถนนดี เทศบาลตำบลเวียงสะ อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตามป้ายบอกทาง อำเภอบ้านนาสาร อำเภอฉวาง พื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ช่วงยามมื้อเช้าๆกะสิมีความหนาวนิดๆพี่น้องเอ๋ยปาด จุดนี้น่าจะเป็นสะพานที่เพิ่นสร้างใหม่ บ้านนาสาร อำเภอฉวาง ขึ้นสะพานเพื่อจะ เลี้ยวข้ามทางรถไฟสะพานนี้พี่น้องเอ๋ยอยู่ในเขตพื้นที่ของ อำเภอเวียงสะ บางท่านก็อาจจะคุ้นๆเวียงสะเนี่ยอาจจะเป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ในเมืองของทาง เชียงรายเชียงใหม่พี่น้อง บ่แม่นเด้อมื้อนี้บาโบอยู่ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ปาดอันซ่อนสะพานสร้างใหม่ เดี๋ยวไปไกลๆจะเห็นภูเขาพี่น้องเอ๋ยภูเขา แล้วก็จะเห็น ก็จังเมฆเมฆ <laughs> ก็จังเมฆ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นเล่นพันกันพี่น้องเอ๋ย คือจังเมฆคือจังหมอกเนาะ อ่าฮาลังเทือบางทานเพิ่นก็คอมเมนต์บ่าวบุมาว่าโอ้ยอยู่ประเทศไทยตั้งหลายสิบปียังบ่ทันเซาตื่นเต้นบ่ว่าซั่นว่าซั่น อ่ามันบ่แม่นเช่นนั้นเด้พี่น้องเอ๋ยความตื่นเต้นนี่มันก็อาจจะมีทุกเวลามีทุกมื้อ ในช่วงที่เฮาพ้อกับสถานที่ที่เฮา คิดว่ามันแปลกใหม่สำหรับตัวเองนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่บาวโบได้มาเห็นถนนต่างจังหวัดอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย เบิ่งกันไปยาวๆพี่น้อง ตามป้ายบอกทางอำเภอบ้านนาสาร เศร้าลัก สุราษฎร์ธานีห้าสิบเก้ากิโลเมตร อำเภอฉวางสามสิบแปดกิโลเมตร บาวโบสิเลี้ยวไปทางอำเภอฉวางแม่นบ่เนาะพี่น้องอ่านว่าฉวางบ่ ถ้าบาวโบอ่านถึงอ่านผิดต้องขอโทษขออภัย เลี้ยวไปทางถนนหมายเลขสี่ร้อย สี่พันสิบห้าพี่น้องสี่ศูนย์หนึ่งห้า ตามป้ายบอกทางสุราษฎร์ธานีเลี้ยวซ้ายนครศรีธรรมราชเลี้ยวไปทางขวา บาวโบก็เลี้ยวมาทางขวาบนถนนหมายเลขสี่พันสิบห้าพี่น้อง ไปทางอำเภอบ้าน ไปทางอำเภอบ้านโอ้ไปทางอำเภอฉวางพี่น้องคิดแต่ว่าบัญชาง ถนนลาดยางเป็นพื้นที่สูงๆแรงขึ้นไป ตามถนนแสงแดดกระทบใส่กับถนนเป็นเหลื่อมขาวละออแสงทอง ปาดอ่อนซ่อนเด้พี่น้องอ่อนซ่อนเด้ จากพื้นที่ ที่เป็น ไฟแสงสี ตึกสูงใหญ่มื้อนี้มาในพื้นที่ที่มีเป็นป่าซะส่วนใหญ่บาวโบจะเลี้ยวไปทางนี้พี่น้อง จากถนนหมายเลขสี่พันสิบห้าบาวโบจะเลี้ยวเข้ามา ชุมชนท่องเที่ยวบ้านสวนกล้วย อ๋ออันนี้คือถนนทางจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อถนนต่างจังหวัดของเมืองไทย เพิ่นเขียนบอกว่าทางหลวงชนบทของประเทศไทยบาวโบก็จะขออนุญาตใส่หน้ามาเป็นเขตพื้นที่บ้านนอกชนบทของต่างจังหวัดเมืองไทยก็แล้วกันพี่น้องผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ ปาดป่าทุเรียนซะส่วนหลาย บ้านเหนือบ้านเหนือคลองบ้านสวนกล้วยปาดอ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> บ้านสวนกล้วยอีกสิบสองกิโลเมตร ถ้าท่านไหนที่มักในเรื่องเล่าของการเดินทางหรือว่าการผจญภัยอีกเล็กๆผจญภัยแบบมินิมินิเนาะบาโบสิใส่คำบอกว่าการผจญภัยแบบเล็กๆของบาโบปาดฝั่งซ้ายมือ เป็น ภูเขาพี่น้อง เป็นภูเขาแล้วก็สิมีการปลูกพืชอยู่บนภูเขา อ๋อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บาโบได้มา บาโบก็ต้องเก็บบันทึกภาพไว้หนึ่งความทรงจำที่ตัวเองได้ไป รถก็หลายหลายพี่น้อง เส้นทางนี้เส้นทางที่เข้าไปในพื้นที่ที่บาโบมาพลังงานแสงแดดหรือว่าพลังงานโซลาร์เซลล์นี่ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ไฟฟ้าอาจจะเข้าบ่ทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นลำธารเด้อลำธารลาดลาง โอ้น่าสนใจพี่น้องน่าสนใจ เบิ่งคือจะเป็นพื้นที่ที่เป็นเอ่อ ที่เป็นเขาพี่น้องเป็นภูเขา โอ้สวัสดีทักทายด้วยครับเด้อผู้ใดที่อยู่ทางอ่า อ่าภาคใต้ของประเทศไทยมื้อนี้บาโบอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในพื้นที่ของอ่า อำเภอเวียงสา พาดด้านล่างพี่น้อง เราเห็นลำธารเนาะจากมุมกล้องบาโบกะบริษัทไปให้พี่น้องเห็นนำอีกบ่ไกลนักบาโบจะฮอดแล้วบาโบจะฮอดแล้วสถานที่ที่บาโบจะไปซ่อมแซมหรือว่า service ตรวจสอบหลังการขายครบแล้วครบเวลาที่สิมาเบิ่งแล้วพี่น้อง จากเวียกจากงานที่บริษัทเพิ่นให้บาโบได้มาหลังจากอาทิตย์วันอาทิตย์วันหยุดบาโบเลยไปกรุงเทพมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งสถานที่ต่างจังหวัดของประเทศไทย ถ้าท่านใดที่มักก็อย่าลืมสนับสนุนบาโบเด้อพี่น้องเด้อ ถนนก็ถือว่าเป็นถนนในชุมชนค่อนข้างที่จะแคบแน่จักหน่อยแคบแน่จักหน่อย ตามป้ายบอกทาง วัดวิภาวดีรังสิต วัดวิวิภาวดีรังสิต อีกหนึ่งกิโลเมตร รังสิต มันเป็นถนนรังสิตเด้อพี่น้องเด้อมันมัน มันเป็นทางสิตนครนายกเด้อครับพี่น้อง อ้าว ตำบล ตำบลบ้านสอง บ้านสองหรือบ้านซ่อง อ้าวบาวผมจะเลี้ยวลงไปทางวัดเด้อพี่น้องเด้อฮอดแล้ว ตามป้ายบอกทาง บ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้ยพี่น้องเอ๋ยเป็นภาพบรรยากาศของ โมเมนต์อีกโมเมนต์หนึ่งที่บาโบได้มาเพราะว่าเป็นพื้นที่ของ อ่า วัดเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องตรงไปหลังวัดเลย ตรงไปหลังวัดแล้วก็จะมีกำแพงแล้วก็เลี้ยวไปทางกำแพง อันนี้เป็นวัดพุทธอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ ตามพื้นที่ที่บ่าวโบ้ได้ไปพี่น้อง อีกระยะทางสามร้อยเมตรก็ฮอดแล้ว แต่จำบ่ได้ว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ตรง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  ตรงแหละ ใช่ตรง น่าจะอยู่
อ๋อ มาเดี๋ยวเรามาเจอแล้ว ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วเดี๋ยวให้นักสร้างภาพเพิ่นเป็นคนถ่ายรูปบาโบลงไป อ่าเซอร์วิสงานจักหน่อยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวฮอดแล้วฮอดแล้วนี่คือพื้นที่ ด้านหลังบาโบก็จะเป็นถนนเด้อพี่น้องเด้อ ถนนที่ บาโบแลนมาเมื่อกี้เนี่ย อ้าวจะให้ นักสัมภาษณ์เพิ่น บันทึกภาพให้ซะก่อน มา เอามาถึกบา บาโบเองก็เดินทางมาแล้วพี่น้องอันนี้คือหน้างานที่บาโบจะมาตรวจสอบระบบพลังงานสูบน้ำ ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ ด้านนี้ก็จะเป็นแท่งเก็บน้ำ จะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติพี่น้อง แหล่งน้ำธรรมชาติ ฝั่งก็จะเป็นถนนถนนเลียบตาม ตีนเขาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบาวจะไปตรวจสอบเบิ่งระบบซะก่อนพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นภาพบรรยากาศที่เหตุงานเพิ่นอาจจะเป็นระเบียบของทางบริษัทเพิ่นอาจจะสงวนไว้ท่านผู้ชมเดี๋ยวอ่า บาวโบกับศิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าท่านใดท่านใดที่มาคลิปของบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดขามโฆษณาเข้าบอกเข้าใจและทีว่าบ่ถูกต้องเว้าล่วงเกินบาวโบต้องกราบขออภัยขมาณทุกท่านณที่นี้สิบนิ้วน้อยๆสบายดีสวัสดีพี่น้อง ปลาปลาส่วนหลายดิ